แอร์สี่ทิศทางไดกิ้นนะครับ หลังล้างมันขึ้นไฟแบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู หลังล้างขึ้นไฟตัวเนี้ยตัวก๊อกน้ำแล้วก็ power นี่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก๊อกน้ำนี่ก็คือเตือนให้ ให้ล้างแอร์นะครับ ทีนี้วิธีการ ลบไฟตัวนี้ออกไป ทำยังไงนะ เดี๋ยวผมบอกนะครับ เดี๋ยวให้มาดูที่ รีโมท ตัวนี้นะครับ ก็ อันนี้เราแกะ แกะออกเป็นรีโมทตัวนี้เนาะ ให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ครั้งหนึ่งนะ ลองดูนะ อ่ะไฟดับแล้วนะครับ โอเค ไฟตัวนี้ดับแล้ว นี่ก็คือวิธีการลบ การแจ้งเตือน ล้างแอร์นะครับของแอร์ไดกิ้น โอเคครับผม